ได้กันแล้วเหรอ
ได้เร็วได้เร็ว
ก็ได้ที่ไหนแล้วมึงอ่ะ
ไปฉันกูนี่ได้เร็ว
โอ้จำได้กูไม่ได้ที่ยังไม่ได้หรอกพ่อ
มึง ก็ไปเสร็จแล้วไปตั้งแพงเลยละวงจรหมดเจ้าค่ะ
ไปหมดเร็วอยู่
ว่าไปหมดเร็วพอตานุ้ยไม่ใช่ปันนูปันนี้
ได้แต่คนเก๋นี่ค่ะท่าน
อืม อืมได้แต่
เจ้าเจ้ามันเราไม่ใช่ได้หรอก
ใช่เนี่ยก็มีมั่งก็ได้วะ
โมเก๋เก๋ค่ะ
อืมโบ้แต่ว่าสองวันแต่ว่าอีไปเลยวันเจ้าค่ะเขาให้แบบจ่ายหมดแล้วกันก็เลยไงก็คือได้แต่อีไว้นี่เจ้าค่ะ
โอ้ยมึงอิจฉาได้กูล่ะอีเปรตแต่มึงไม่เคยได้สั่งกูล่ะ
กู
อยู่บ้านที่มึงอิจฉาคนแก่มัน
อย่าเถียงกันโยมเลยว่า
เห็นมึงตามคนนี่ปลาไม่ไม่หรอก
เออเห็นหน้าไม่ค่อยคุ้นๆเลย
เออกูว่านาบวชไม่แต่ป่านาเกาจะคิดนะ
แต่หัวน่าจะบวชก่อน
แกเอ็มเร็ว
หรือวันที่มึงมึงถามเลย
มึงตามว่า
กู
เออว่าแกมาบวชไม่มา
ถามอีก อ่าร่วงผีเจ้าค่ะ อ่า นี่บวชใดกี่วันเร็วเจ้าค่ะ
จ้างวันโยม
อู้จ้างวันเตะได้ปันนี้เลยเจ้าค่ะ ตายเลยอีมึงบวชนานเลยเจ้าค่ะ
โอ้ หลก
ก่อนหน้านี้ส้ม
โอ้โซ่
อยากแคบซึกนะคะ
จึกกินเลย
โอ้
ปานไหวไหมเจ้าค่ะ
วิธีทำมาหากิน
ไม่จ่ายโยม บวชอยู่ในรอมพระพุทธศาสนานานๆหรือว่าเราได้ดูแลพระพุทธศาสนา
อ๋อเจ้าค่ะ
วันรับตายาย
เจ้าค่ะ
หน้าตาจดจืนกันหมดเลย
ไหนนี่แหละนี่เลยเจ้าค่ะ
มาไหนนี่นี่
คุณตรวจเจ้าค่ะ
อ๋อนี่คุณตรวจนะโยมนะ
จ้าตรวจดักเดเจ้าค่ะ
อ๋อเจอได้ก็หลง
ตรวจดักเดเจ้าค่ะ
อ๋อ
นี่ตอนเป็นดักเดตัวเต่านี่พอเต็มตอนเป็นพี่เสือเงี้ยว่ากะหั่งเหล่าเจ้าค่ะ
นี่ดักเดนะนี่ดักดูนะโยม
บาท
เจ้าค่ะ คุณตรวจเจ้าค่ะ
นี่ยาค่ะยา
อ๋อนั่นยา
ค่ะใหญ่ใหญ่เนียดค่ะ
ใคร เนี่ยเหรอ
ถือได้ก็
เนียดไว้ข้างอู้เลยค่ะ
อ๋อ นี่ยาเหรอ
นูยากูอีเปรตเนียดกู
เอ็นอยู่มือเอ็นอยู่มึงติดยานะ
ไว้อะ
แล้วคนนี้ก็อย่าโยม
ไอ้นี่
อ๋อนี่ไว้ค่ะ
ไอ้นี่วันค่ะบาวันค่ะ
อ๋อวันนะ
แม่ค่ะแม่
อ๋อแม่วันเหรอนี่
เดี๋ยวใครนะ
แม่วันแม่วัน
นั่นเลยที่
นี่ไว้นี่ไว้นี่วัน
อ๋อหนองวันเว้ย
วันไว้
โอ้ โกงกันจังเนาะวัน
แม่เอ้ยวันเว้ย
วัน
นี่เหมือนบรรพบุรุษลิง
เออแต่มึงได้ไปตายอีเปรตก็มึงได้เป็นลิงกัน
อืม
มึงเลยยากูนี่
เออ
อยู่เหมือนกูปะ
เรรูปคนมาเรรูป
เออ เป็นบอกว่าใจอย่ามึง ครับเลยเจ้าข้าหลวงผี
อืมตามหมายกันนะโยมนะ
เจ้าข้า
นมัสการหลวงพ่อ
จะเดินพ่อนะ
เออ
จ้า
น้อยดูจะเลื่อนพ้นเคยเรียก
หรือไม่รู้เขาเล่นคุย
เคยหาเรา
ป่า
เออ
เอากูไม่รู้ละ ว่าดู
น้อยอย่างนี้บนนี้มาน้อยกัน โอ้เพอเลยบนที่มาปลาเท็ดเลยแล้ว
โอ้ว่าแต่ตาเสร็จเร็วคนไปกินน้ำร้านผีว่าแต่เดียว จนนั่นไปกัน
ได้พี่โจ๊กผมตั้งใจจะไปร้านผีอยู่เลย
โอเค
เดี๋ยวเอาบันนี้ทุ่มไปกันก่อนเดี๋ยวหลุงนั่นหนังเล่นกับเนี่ยโบปลาปลาหนานาในใหญ่ดูดใหญ่นวดด้วยปลานี้ก่อนเดี๋ยวหลุงนั่นตามไปนะถ้าเจ็ดเหลืองนะ
ครับ
เออเออเอาเอาเอาลุยเออโอเคโอเคเอาลุยเอา เอ๊ะ บุญนี่
ช่วยกำนัน
รู้เรื่องนั้นเลวเว้ย
เรื่องเรื่องราวกำนัน
เลวไออ่านจบในวัดแกหลาชุด
งานที่ตั้งในวัดเรานี่
มัน
สวยอะ
เอ็นว่าโลกก็ถั่วเม็ดลง
ฮัลโหล
เออ
ตายตายหุ้งเลย
แล้วคนที่ตายอ่ะ ผู้ว่าเมียแกว่าเด็กเท่าว่าตาโรคเรา
คนแกเอ็นว่าแกห่วงสมบัติเลยหนุ่ย
ตายตายหุ้งเลยเฮ้ยจริงจริงไม่กำนัน
เรื่องที่
ตายตายหุ้งเลยเรื่องมัน
เอ็นว่าแบ่งกันไม่ลงตัวรู้ล้านรบกันถึงมาโลก
ไอ้
เออ
จริงเมนนะ
เหม็นไหม
เฮ้ย ฉันขี้คลาดตายหุ้งเหล่าเรื่องปันนี้ต้นเดือมาลาวมาอยู่
อย่าเลยหน้าฉันเป็นนันปิดป่าไว้ฉันกล้าพี่
ฮะ
ป่าไว้ตรงใจ
ตบหน้าเด่นไปเป็นคุด
ไม่ใจพี่นี่อย่างช่วยเลยมึงเลยมึงนกแก้ว
โอเค
เฮ้ย
นี่
เร็ว
โลกก็ตัว
โลกตัวเลย
เออเขาเล่า
ไอ้กูขี้คลาดเหล่ากำนันเออที่ปันนีบาจริงเฮ้ยเหลือที่ไอ้บูเด็กวัดนวลมาดูกันบ้างเลยมะ
นั่นเดี๋ยว อันเลยก็เดี๋ยวกูลืมตาม
มันนะ
โอ้ปันนี้เพื่อกะเดียวมันชวนไปด่านน้ำถึงเราไปกันว่าโอ้
อ่ะเออดี
ได้ไปเลยเด็กชายก็เออได้ไปตามเรื่องพี่
พี่แน่นอนต้นเนาะ บ้าน
เออโย
ล็อกไปเลย
เออ
จำแต่อยู่แต่ไรโจ้กัน
ไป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 กันนั่น
ไปกันเลยกูคลาดเลยให้ทุกเรื่อง
เออเฮ้อีไว้เปิดราคาปืนอ่ะเซ็ตจากต่ำบุญเซ็ตเร็วนะคะลบไปรานค่ะลบไปค่ายข้าวมั่งนะคะแล้วกูยีบอกไว้นะนะวันวันใกล้มันจะได้เปรตเลยเฮ้เลยที่สำคัญนะตื่นนั้นอยู่เตะสวนนะนอนเตะสวนนะระวังให้ดีนะระวังพี่ย่ำวัวนะกูยีบอก
พี่แขวกวัวนะ
แล้วพี่กล่ำวัว
พี่ ดูวัว
เออเออจบจบจบไปดีกันแล้วตายเดี๋ยวกูยีบอกไว้
ไปกัน
พี่โลกตายเลยไปจ้ะ
กูบาทลอกกินกูไม่พอลอกไข่ใบไม้กูไม่พออีเปรตถึงมาลอกพี่ตังมาให้กูหลากูอยู่คนเดียวนี่อุบาท
ตามใจเธอเลย
เออชีวิตเติ้นค่ะ
เอาอุบาทจังมึง
เอา
อุบาททั้งสองตัวเลย
แกด่ามึงไหมมึงวะ
มากูไม่รับ
สองตัวเลย
เออกูก็ไม่รับ
กูไม่รับ
ชาติมั่วต่างประเทศ
เอ๊ะบวกหน้าเป็ดไป
เดี๋ยวแต่มั่วต่างประเทศ
โอ้
ตายตายตายกว่าได้เจ็ดเม็ดทบต่อไปนะกว่า
ไปเราไป
โอเคโอเคกัน
ไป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 เลย
กันโอเคเก็บแบบนั้นนั่นเราก็ไปเจอกันที่บ้านนะ
เออ
น้องแล้วบ้านอะไรไปเก็บคาเบอร์คนอื่นต่อแล้ว
เออ
เจ้านี่จะข้างข้างกันโอนใจกูมั้งนะแต่กูต้องทวงได้โอนเด็กกูเป้าปลดลงเปรตนั่นที่
พวกผีก็ไปวางแค่บ้านน้องนะ
แก เฮ้ยกลับบ้าน วัดพื้ ตูรักกลับบ้านวัดพื้มาวัดหนังติดวัดไอ้ลูกใจลูกไปไป กลับบ้านหนังโบ จัดเลย นี่มึงล่ามหนังเลยเลยแต่คนใจกับล่ามไม่เลยกับตักมันเหลากับล่ามไม่หนังคว้าไว้หนัง
ตรวจตรวจลบป้าตรวจลบของกู
น้อยน้องเจ้า
บ้า
อีเปรตนี่มาแต่คว้าหลวงน้ำใจเด่น
กูไม่ได้เลย
ไปกันไหม ออโรเหมือนแม่มันเลยแม่มันออโรหรือมันกาออโรเลย มือแม่มันออโรอีตายโอง เขามาทำบุญทำไร เขามาทำบุญทำอุบาทอะไรไรเอ่ะ เปรตยังมาท่วงตังในในในวัดในว่าอีอุบาทว่าไงดี ทำเพื่อนนี่เขาไปกันเม็ดเดียว นี่ฉันก็มีแต่อาหารว่างกูเวียดนาจังวันนี้ใช่ แม่เออทางหัวนี่ถ้าตื่นแม่เอาเบอร์มาให้แล้วค่ะ ฉันก็ไม่ไหวตื่นเร็วนะ ฉันก็พาตื่นในบังสกุลกันตื่นต้องให้ฉันถูกเบอร์นะแม่นะ นี่แหละก็ไปกันแม่ชาทั้งฉันอยู่กับใครล่ะไอโมชาละเลวไอโมอุบาทอีนวดอีดูดอีอุบาทบอกว่าพัวได้มั่งอ่ะไอ้ได้พี่ย่ำวัวมั่งพี่แขวกวัวมั่งแม่เออตื่นมาช่วยกันนะ กูก็ไปว่า แต่บื้อแล้วก็ไปกันเม็ดเร็ว ต้องไปแล้วเร็ว เวทหน้าเกิดมาเห็นแม่มั่วมึงไม่ถึงหกสิบสามปีก็เร็วไปแล้วนะแม่นะ ไปแม่เราไปบ้าน
มาเลยมาเลยมาเลยเข้ามาเลย
ไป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  เก็บมาแล้ว เฮ้ย แน่พี่โจปันปืนนี่ ฝนตกอีตายเลยดังตรงน้อยเลยนี่
เอาปืนดีว่าเจม
โอ้ นี่โรงรถบ้านเรานี่
นั่น
เออโล่งอยู่น่ะ
ได้ ถ้าปนันไปหนังในโรงรถกันว่าพัน
อ่า
แล้วเก้าอี้โตเลยต่ำปืนนี่พี่โจ๊กนี่ไม่มีนี่ กันนั้นเอาเก้าอี้ไปคนตัวส่งตัววะ
เก้าอี้ได้เหรอ
ใช่เอาไปเลย
ได้ได้ได้เอาไปดัน
ไปพี่ไป
เดี๋ยวลงนั่นมาแล้ว
ผมว่าไปหลอกกับเลยสร้างหลังคาได้เลยพี่โจ้
บอกกับเลยไหม ตังขาทางก็ไม่จ่าย
นั่นโล
ตังมึงรู้กับกูไม่ได้
ผมบอกเลยเป็นใจมั้งไม่ใจ
ไปไปไป
พาไปได้ไหม ไปไปไป